เอาละครับ ตอนนี้ครับ ทีมงาน กำลัง ทำการรื้อ เดอริกเครนนะครับ เดอริกทาวเวอร์เครน เดอริกเครนนะครับ มันเดอริกทาวเวอร์เครน เดอริกเครน ทีมงาน ใช้งาน อยู่แถวๆสะพาน นี่ครับ สะพานภูมิพล ครับ ทีมงานก็ กำลังเตรียม ที่จะ ถอดแมสนะครับ ถอดแมสออก อ๋อ ครับ ทีมงานก็กำลัง ตีสลักเพื่อที่จะแยก ความยาวของตัวบูมครับ ของแขน ครับ แยกออกเป็นท่อนครับ เพื่อที่จะรื้อ ออกแล้วครับ ตอนนี้ เอาละครับ ตอนนี้ครับ ตัดแล้วครับ ตัดแล้วก็ แยกออกจากกันนะครับ กำลังแยกชิ้นส่วนออก ครับ เพื่อให้ง่ายกับการขนย้ายครับ ใส่โทโบเคนครับ เป็นตัวตัด ทีมงาน